ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ติดแท็กผลิตภัณฑ์นะครับ หรือว่า เอาแบบเข้าใจง่ายๆก็ติดกระเป๋านะครับ กระเป๋า ผลิตภัณฑ์ในตัว YouTube นะครับ สำหรับท่านใดที่เป็น ครีเอเตอร์อยู่นะ แล้วก็มีช่อง YouTube อยู่นะ ที่ว่าเปิดการสร้างรายได้แล้วนะครับ ผ่านเกณฑ์แล้วนะ คือหลัก ข้อหนึ่งเลย คุณต้องผ่านเกณฑ์นะ การสร้างรายได้แล้วนะ คือคุณรับเงินจาก YouTube อยู่นะ ปัจจุบันเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเริ่มมา ได้กี่วันกี่เดือนแล้วนะ แต่น่าจะเพิ่งไม่นานหรอกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถติดกระเป๋านะ ช้อปปิ้งในตัว YouTube ได้แล้วนะ แล้วก็ถ้ามีคนเข้ามาคลิกนะ แล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะ สำหรับวิธีการนะ ผมจะอธิบายในที่นี้ผมจะอธิบายในตัว เป็นในคอมพิวเตอร์ก่อนกันนะ วิธีการให้คุณเปิดในตัว YouTube Studio นะ ของคุณขึ้นมานะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาที่คำว่าสร้างรายได้นะ ถ้าคุณยังไม่ได้เปิดนะ ต้องขอโทษทีนะ ผมไม่ทำคลิปตั้งแต่แรกนะ ถ้าคุณยังไม่ได้เปิด ตัวหน้ากระเป๋าช้อปปิ้งนะ ให้คุณมาคลิกที่คำว่าช้อปปิ้งนะ มันจะมีหน้าต่างอยู่นะ ประมาณว่า ให้คุณสมัครไม่ยากหรอก สมัครมันก็ไม่ได้กรอกอะไรแค่คลิกคำว่าตกเงื่อนไขนะ แล้วก็คลิกที่คำว่าตกลงนะ เท่านั้นแหละนะ คุณก็จะเชื่อมต่อกับ ตัวร้านค้าแล้วนะ ร้านค้าที่คุณจะเอาผลิตภัณฑ์ไปติดแท็กนะ ติดแท็กในตัววิดีโอของคุณ เวลาวิดีโอที่คุณเล่นนะ ขึ้นมานะ คุณสังเกตบางวิดีโอเดี๋ยวนี้มันจะมี เหมือนกับรายการสินค้านะ ขึ้นอยู่แถวๆขวามือด้านล่างนะ ถ้าเลื่อนไปมันจะเจอนะ แล้วก็ปัจจุบันนี้สามารถ ไฮไลท์นะ ผลิตภัณฑ์นะ ระหว่างการเล่นวิดีโอได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะสอนหมดเลยนะ หลังจากคุณเปิดการ ไอ้ช้อปปิ้งเนี่ย การติดกระเป๋านะ คุณจะเห็นนะ ผมก็เพิ่งทำไม่นานนี้ไม่กี่วันนี้เองนะ ให้คุณมาที่คำว่าเนื้อหานะ เนื้อหาเสร็จนะ คุณมาที่วิดีโอของคุณนะครับ วิดีโอของคุณ มาที่คำว่ารายละเอียดนะครับ คุณจะเห็นคำว่าผลิตภัณฑ์นะ ตัวเนี้ยปั๊บ นะ คุณเห็นไหม เห็นไหม นะครับ จะเป็นรายชื่อผลิตภัณฑ์นะ แล้วก็เขาจะเหมือนกับเขาเลือกมาให้คุณนะ ถ้าคุณจะเอาอะนะ เอาสมมติคุณจะเอาตัว หน้าจออย่างเงี้ยนะ คุณก็ติดแท็กได้เลยนะครับ ติดแท็กเสร็จ เห็นไหม เขาจะบอกถึงจำนวนค่าคอมมิชชั่นด้วยนะ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะ กรณี คนที่สนใจสินค้านะ ที่มันติดแท็กกับวิดีโอของคุณนะ เขาคลิกเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อสินค้านะ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะ เห็นไหม แต่ละอันจะไม่เท่ากันนะ 10% 20% ผมก็เคยเจอนะ 2% ก็มีนะคุณดูกันเขาจะบอกหมดว่าค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะแล้วก็เขาจะบอกถึงรายละเอียดนะครับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมสำหรับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ในเวลาจำกัด ได้ถึงวันที่1มกราคมนะ2025นะครับถ้าสงสัยก็คลิกที่ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ ในที่นี้เอาถ้าเรา อยากจะให้ของที่มันตรงกับวิดีโอของเรานะใกล้เคียงกับวิดีโอของเรานะ สมมุตินะ แต่มันไม่จำเป็นหรอกที่ว่ามันต้องเรื่องเป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวกับวิดีโอของคุณนะแต่ถ้าคุณเอาสมมุติทำเรื่อง แมวอย่างเงี้ยคุณอยากจะเอา ชุดแมวอย่างเงี้ย คุณก็สามารถพิมพ์ได้ที่ด้านบนนะในคอมพิวเตอร์ผมว่ามันง่ายดีนะ แล้วเคาะ enter นะหนึ่งครั้ง ก็จะเลื่อนขึ้นมานะคุณก็สามารถเลือกได้นะ แล้วคุณดูว่าอันไหนค่าคอมมิชชั่นแล้วแต่คุณชอบอ่ะนะที่ดูว่าคนน่าจะคลิกเข้าไปซื้อสินค้านะ คุณก็ดูนะปั๊บอย่างนี้นะ คุณก็สามารถคลิกได้ ให้คุณลองดู เวลาของวิดีโอคุณด้วยว่าควรจะ มีตัวเนี่ยผลิตภัณฑ์มากน้อยอะไรประมาณไหนถ้ามากเกินนะ เดี๋ยวเวลาเราจะไปไฮไลท์นะเดี๋ยวมันจะ ล้นเกินนะแล้วก็จะไปรำคาญไปรกตาคนดูนะ คุณก็เลือกให้พอดีพอเหมาะนะครับ แล้วก็ในที่นี้เอา สมมติเอาชุดนี้นะสมมติเอาแค่นี้นะ คราวนี้ พอคลิกที่คำว่าอย่าเพิ่งคลิกที่คำว่าเสร็จนะให้คุณมาเพิ่มการประทับเวลานะก็คือทำไฮไลท์นะในที่นี้ให้คุณเอาเมาส์มาจิ้มนะที่ตัวด้านล่างเนี่ยเห็นไหม คุณเอาเมาส์มาจิ้มนะที่คุณกะว่าไอ้ตัวไฮไลท์ผลิตภัณฑ์มันจะขึ้นมานะ คุณเอาเมาส์มาจิ้มอย่างเงี้ยนะคุณก็มา คลิกที่คำว่าเพิ่มการประทับเวลาครับ แล้วก็เอาเมาส์มาจิ้มอีกทีนะคุณก็ดู เพิ่มการประทับเวลาใน30วินาทีแรกไม่ได้อ๋อถ้างั้นก็ต้องเอาสักประมาณนี้นะแล้วก็เพิ่มการประทับเวลา นะครับเอาแล้วก็เลื่อนเอาให้มันห่างสักนิดนะคุณก็ลองมาดูกะดูนะ ดูว่ามันควรจะพอเหมาะประมาณแค่ไหนนะ เลื่อนมาตรงนี้อีกนะแล้วแต่คุณเลือกแล้วกันนะ อย่าให้มันติดชิดกันเกินนะแล้วคุณก็เพิ่มการประทับเวลาเอาพอโอเคแล้วนะ คุณจะลากดูก็ได้ว่ามันจะขึ้นประมาณไหนเนี่ยมันจะขึ้นประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคนที่เขาสนใจเขาคลิกหรือเขาแตะเข้าไปแล้วก็ กดสั่งซื้อนะของนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันยังเชื่อมโยงกับตัว Shopee นะแต่ว่ามันมีร้านอื่นด้วยเพิ่มเข้ามาอีก 3-4 5 ร้านนะผมเห็นอยู่นะเดี๋ยวผมจะสอนถึงวิธีการไปเชื่อมต่อกับร้านพวกนั้นด้วยนะ ตอนแรกอะที่ผมเห็นนะ 2-3 ร้านเองมันเหมือนกับมันจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะเขาคงจะไปคุยกันกับ YouTube นะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีด้วยนะพอโอเคคุณก็มาคลิกที่คำว่าเสร็จนะ ก็เสร็จอีกทีแล้วก็บันทึกตรงนี้ด้วยอย่าลืมคำว่าบันทึกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ คราวนี้ให้คุณมาย้อนกลับมานะครับ ที่หน้าเนี่ย ให้คุณมาดูคำว่าสร้างรายได้นะครับสร้างรายได้เสร็จ ให้คุณมาดูที่คำว่าช้อปปิ้งตัวนี้นะคลิกที่ช้อปปิ้งเลยก็ได้เห็นไหม จัดการผลิตภัณฑ์นะ ในที่นี้มันจะมีคำว่าเชื่อมต่อนะคุณสามารถเพิ่มได้ว่าคุณจะเลือกร้านค้าไหนนะ คุณบางทีสงสัยมันเป็นร้านอะไรคุณก็มาคลิกที่คำว่าดูข้อมูลเพิ่มเติม เขาก็จะขึ้นมาให้ดูนะว่ามันเป็นร้านอะไรยังไง ก็ดูก่อนก็ได้นะถ้าโอเคเราจะเชื่อมต่อกับร้านเนี่ยคุณก็คลิกที่คำว่าดำเนินการต่อ เขาจะมีข้อตกลงอยู่นะคุณก็อ่านให้ดีก่อนนะครับว่ามันอะไรยังไงนะ ถ้าคุณโอเคแล้วคุณก็คลิกอย่างนี้แล้วก็ยอมรับ อ๋อถ้าบางอันนี้เขาจะให้เรา เหมือนกับ create on YouTube sell on Spring อ๋อถ้าเป็นในหน้านี้ถ้าเป็นสินค้าบางอย่างนะ เขาก็ต้องการข้อมูลคุณนะคุณก็ต้องสมัครไปนะคุณก็กรอกอีเมล สร้าง password นะ confirm password นะ แล้วก็ ที่คำว่า create account นะสมัครก่อนนะก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น เรียบร้อยการเชื่อมต่อร้านค้านะครับในที่นี้ก็คือการ เชื่อมต่อผลิตภัณฑ์นะดูอันนี้สิอันนี้ ดูว่าเป็นยังไง นะ อันนี้ก็ต้องติดตั้งนะแต่ละอันนะกฎเกณฑ์อะไรก็จะแตกต่างกันคุณลองดูกันอันนี้ก็คือ วิธีการเชื่อมต่อกับร้านค้าต่างๆนะเพื่อเพิ่มโอกาสนะ ในการ ได้ค่าคอมมิชชั่นของเราแล้วก็ในหน้าเนี้ยมันจะเป็นประสิทธิภาพนะคือ เหมือนเขาจะบอกข้อมูลวิเคราะห์นะว่ารายได้นะ28 วันของเราเท่าไหร่นะ ยอดขายทั้งหมดนะที่คนเขา กดสั่งซื้อสินค้าไปนะ คำสั่งซื้อ 28 วันที่ผ่านมานะจำนวนการคลิกของผลิตภัณฑ์นะก็คือ ในหน้าวิดีโอนะว่ามีคนคลิกเข้าไปดูเท่าไหร่นะ ผมเพิ่งซึ่งแท็กไปไม่กี่วิดีโอเองนะครับผมยังไม่ค่อยมีเวลาว่างนะ ถ้าคุณว่างคุณมีวิดีโอเยอะก็แนะนำนะมันก็ดีกว่าเราปล่อยไว้เฉยๆนะก็เสียโอกาสไปนะในการสร้างรายได้นะ คุณว่างคุณก็นั่งติดแท็กผลิตภัณฑ์ไปไฮไลท์ผลิตภัณฑ์ ไปนะเอาให้มันเป็นจำนวนที่เหมาะสมพอดีนะไม่มากไม่น้อยเกินไปนะในวิดีโอของคุณนะถ้าวิดีโอคุณยาวคุณก็อาจจะ ติดแท็กพวกผลิตภัณฑ์อะไรให้มันได้มากหน่อยนะแล้วก็มาไฮไลท์มาอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการนะสำหรับวิธีการ ติดแท็กผลิตภัณฑ์นะหรือว่าติดกระเป๋านะในตัววิดีโอของเรา ใน YouTube นะสำหรับท่านที่ เป็นครีเอเตอร์นะสร้างรายได้จาก YouTube นะคือคุณต้องผ่านเกณฑ์นะการรับรายได้จาก YouTube ก่อนนะ คุณถึงจะมาทำอย่างนี้ได้นะแต่ถ้าในระบบมือถือนะ ถ้าใครสนใจอยากให้ผมสอนก็ เดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูเป็นคลิปถัดไปกันนะในนี้เป็นวิดี เป็นคอมพิวเตอร์กันนะแต่ว่าในมือถือผมลองดูแล้วการไฮไลท์ ผลิตภัณฑ์ผมยังหาไม่เจอนะว่ามันไฮไลท์ตรงไหนนะแต่การติดแท็กมันทำได้อยู่นะครับ ครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ